ในค่ำคืนนี้นะฮะก็มีข่าวต่างประเทศอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับก็บอกว่าในคืนนี้ทาง
ครับ
Apple เนี่ยนะครับเขาได้ส่งหนังสือเชิญนักข่าวเข้าไปทำข่าวนะครับ เข้าไปร่วมงานอย่างเป็นทางการแล้วก็มีข้อความว่า "We've got a little more thing to show you" นะครับซึ่งก็ตีความแล้วเป็นไปได้ว่าค่ำคืนนี้ทางบริษัท Apple อาจจะมีการเปิดตัวนะครับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตรุ่นเล็ก ที่เรียกกันว่า iPad mini นะฮะ
อืม
iPad mini นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ ขนาดจะเล็กลงกว่าแท็บเล็ต iPad นะครับ
ครับ
iPad รุ่นแรกเลยนะครับ iPad เวอร์ชัน1 ซึ่งได้วางจำหน่ายเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ 2553 นั้นเดือนเมษายน มีขนาดหน้าจอสัมผัสนี่ 9.7 นิ้วนะครับ แต่ iPad mini มีขนาดหน้าจอเหลือเพียง 7 นิ้วนี่ฮะ นี่วางเทียบกันให้เห็นนะฮะ
ครับ
เห็นไหมนี่ฮะ แล้วก็แน่นอนราคาก็จะถูกกว่านะครับ การออก iPad mini ออกมานั้นก็หวังจะแข่งขันกับผู้ที่ผลิตคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเจ้าอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Google หรือว่าอาจจะ ไปแข่งกับทางด้านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของค่ายซัมซุงเพราะว่าซัมซุงเขาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเขามันจะใหญ่
เออ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้อาจจะไม่ใช่โทรศัพท์นะเป็นแท็บเล็ตแต่ก็ให้มันใหญ่เหนือกว่าซัมซุงขึ้นมานิดนึง
ครับ อืม
อืม
เผื่อใครจะซื้อโทรศัพท์มือถือนะฮะซัมซุงก็อาจจะเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยแล้วก็ซื้อ iPad mini เลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนี่ฮะ
ครับ
ฉะนั้นนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งของทางค่าย Apple แล้วถ้าค่ำคืนนี้มีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับ
ครับ
iPad mini ก็จะถือว่าเป็นสินค้าชิ้นแรกของ Apple ภายใต้การบริหารงานของทิมคุก
อืม
CEO คนใหม่ที่รับตำแหน่งต่อจากคุณสตีฟ จ็อบส์นะฮะที่จากโลกนี้ไป
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่า iPad 1 iPad 2 New iPad ไม่ถือว่ายังถือว่าเป็นของสตีฟ จ็อบส์
ครับ
อืม
นะฮะแต่นี่เป็น iPad mini นะฮะซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ต้องถือว่าเป็นของคุณทิมคุกแล้ว
ครับ
อืม รองรับระบบ 4G ด้วยนะ
โอ้นี่ฮะ
อืม
4G เหรอ
4G
เอาของเราก่อนดิ
ใช่
<laughs>
นี่นะฮะ
คือเล็กลงประมาณสัก3 นิ้วใช่ไหม
เล็กลง ครับ
จากหน้าจอ10นิ้วเหลือ7นิ้ว
ใช่7นิ้วนะฮะ
ราคาก็จะถูกลง
ถูกต้องนะราคาก็ถูกลงนะครับ ซึ่ง ก็มีเว็บไซต์ IT ต่างๆเขาก็ได้ นำเสนอราคาออกมานะฮะซึ่งก็มีความจุตั้งแต่8 กิก16 กิก32 กิก64 กิกนะครับ ราคาก็จะอยู่ราวๆตั้งแต่ถูกสุดนะฮะก็คือ 9,900 บาทนะผมเป็นเงินไทยเลยนะฮะ
ครับ
9,900 บาทจนถึง 26,000 บาทเลย ก็คงจะ64 กิกนั่นแหละ
ครับ
26,000 บาท นะฮะราคาจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ก็ต้องติดตามดูนะฮะ นี่ แท็บเล็ตเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คนทำงาน หรือว่าคนเรียนหนังสือเนี่ย ใช้โน้ตบุ๊กน้อยลง
ใช่ครับ
นะใช้โน้ตบุ๊กน้อยลงนะฮะแล้วก็ผู้คนก็ใช้แท็บเล็ตกันซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
นะใช้แท็บเล็ตกันมาจนถึงของทางค่าย Apple ก็เวอร์ชัน3 ใช่ไหม
ใช่
New iPad แล้วก็มาทีนี้จากนี้ไปก็ลองดูนะฮะว่าผู้คนจะใช้ iPad mini เยอะขึ้นหรือไม่
อืม
น่าตื่นเต้นมากนะฮะ
ครับ
ครับ
ไหนๆว่ากันด้วยเรื่องต่างประเทศแล้วเนี่ยผมพูดถึงการประชันวิสัยทัศน์หรือเราอาจจะเรียกว่าดีเบต ของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับมิตต์ รอมนีย์จากริพับลิกันแล้วก็ประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับจากเดโมแครตซึ่ง เช้าวันนี้ตามเวลาของประเทศไทยนะครับก็เป็นการดีเบตกันนี่ถือว่าเป็นการดีเบตกันในรอบที่3หรือว่าครั้งที่3แล้วก็สุดท้ายแล้วนะฮะประเด็นก็จะเป็นเรื่องของนโยบายต่างประเทศนะครับ
สุดท้ายแล้ว
วันนี้หลายคนที่ดูก็ดูเหมือนว่า ท่าทีของ โอบามานั้นดูแล้วขึงขังเอาจริงเอาจังแล้วก็มีเหลี่ยมที่ได้เปรียบมิตต์ รอมนีย์
อืม
มากกว่านะครับก็แน่นอนคนที่อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเวลาจะพูดอะไรออกมา
Congratulate him on
ก็ได้ เปรียบกับผู้ท้าชิง
picking out on some of it last
อืม
นะฮะ
and going after
อืม
แล้ววันนี้ส่วนใหญ่นะฮะ
groups But we
การ ถกกันเรื่อง
kill our way out of this mess.
ของนโยบาย
We're going to
ต่าง ประเทศเนี่ยนะฮะ ก็จะเน้นเรื่อง
place a very comprehensive and robust strategy
ของตะวันออกกลางซะส่วนใหญ่
to help
อืม
นะฮะแล้ว ก็อาจจะมีจีน
the world of Islam and
บ้างนะฮะ
อืม ใช่ฮะ
other parts of the world
แต่ในภูมิภาคในแถบ เอเชียอะไร
reject this radical, violent
ไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่
จีนนี่
extremism, which is,
นะ
เป็นหัวข้อหลัก เลยเพราะเขามี
it's certainly not
ใช่
6 หัวข้อใช่ไหม
certainly not
ก็มีเรื่องของการดูการ
hiding.
เจริญเติบโต
This is a group that is now involved in
ของจีน
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของตะวันออกกลางใช่ไหมเรื่อง
10 or 12 countries, and it presents an enormous threat to our friends,
การประท้วง เรื่อง วิกฤต นิวเคลียร์ในอิหร่านนะฮะเรื่อง
to the world, and
อืม
บทบาท ของสหรัฐ
long term.
ในเวทีโลก
And we must have a comprehensive strategy to help reject this kind of extremism.
นะฮะ เรื่องอัฟกานิสถาน
อืมใช่ฮะ
นะฮะ
นี่
นี่ก็คือคุณบ๊อบนะ
บ๊อบชิฟเฟอร์
บ๊อบชิฟเฟอร์นะฮะจาก
CBS News นะ
ท
ทำหน้าที่พิธีกรนะครับ
อายุมากแล้วนะโอ้โห
อายุมาก
70 กว่ามั้ง
โอ้แต่พวกนี้เก๋า
อายุมากๆก็จะใช้คนอายุมากๆนะฮะ
ใช่ฮะ แล้วเวลา ผู้ตอบเนี่ยตอบหลุดออกไปเนี่ยเขาจะดึงกลับมาดึงกลับมา
ครับ
นะฮะ เก๋ามากนะครับ ก็สรุปแล้วนะฮะพอดีเบตจบไปแล้วก็มีผลสำรวจออกมาโดยทันทีนะฮะ
ครับ
ของผลสำรวจของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะฮะ ที่จัดทำขึ้นก็ปรากฏว่า โอบามาเนี่ยมีคะแนนนำมิตรรอมนีย์เพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียว 49 ต่อ 48 อันนี้ของวอชิงตันโพสต์นะฮะซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะฮะเพราะว่าวอชิงตันโพสต์จะให้ค่อนข้างสูสี แต่ว่าของ CNN เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าโอบามา นำห่างถึง 48 ต่อ 40 CBS 49 ต่อ 48 นะฮะแต่ของ CNN เนี่ย 48 ต่อ 40 นะฮะแล้วก็มีผลสำรวจความเห็นของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง 521 คนนะฮะ ที่จัดทำขึ้นโดยสถานี CBS หลังที่มีการประชันวิสัยทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าประชาชน 53% ให้โอบามาเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ อีก 23% ให้มิตรรอมนีย์อีก 24% ให้เสมอกันนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ มีการไป ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะครับ ก็ให้ความเห็นเชื่อถือนโยบายต่างประเทศของผู้สมัครทั้งสองคนเพิ่มมากขึ้นนะฮะมิตรรอมนีย์ได้เพิ่มจากเดิมจาก 46 เป็น 49%โอบามาได้จาก 58 เป็น 71%
เพิ่มขึ้นทั้งคู่
เพิ่มขึ้นทั้งคู่ แต่เพิ่มในสัดส่วนที่โอบามาดูเหมือนว่าเพิ่มเยอะกว่า
ช่องว่างมันก็เลยแบบยังตามกันไป
ยังตาม
ระยะห่าง
ใช่ นี่นะแล้วก็สอบถามผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาคิดว่าโอบามาน่าจะทำผลงานในการแก้ปัญหาก่อการร้ายได้ดีกว่ามิตรรอมนีย์64 ต่อ 36% 64 ต่อ 36% นะฮะแล้วก็เท่ากันอยู่ 50% นะฮะ
วันนี้ดู การดีเบตผ่านทางช่องเนชั่นแล้วก็ดูคุณวีนารัตน์คุณนุชไทยคุณสุทธิชัยวิเคราะห์แล้วนะฮะ คุณสุทธิชัยก็บอกว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้พรุ่งนี้เลยก็คนนี้ได้เป็นประธานาธิบดี
คนนี้เลย
คนนี้เลยถ้าเลือกตั้งพรุ่งนี้นะนะฮะแต่ถ้าอีก2อาทิตย์ก็คือวันที่6พฤศจิกายนใช่ไหมฮะก็ยังไม่รู้ว่า อีก2อาทิตย์เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเลือกตั้งหลังจากเสร็จดีเบตแล้วเลือกตั้งพรุ่งนี้เลยก็ เสร็จคุณโอบามา เนี่ยเพราะว่าก็ถือว่าก็ตอบได้
นี่ฮะ
ทำให้คนที่เขารับชมการถ่ายทอดสดก็เห็นว่าตอบได้ดีทั้งคู่
อืม นะฮะ
แล้วของเขาเป๊ะมากฮะการจัดดีเบตเขาเนี่ยมืออาชีพมากมันเป็นธรรมเนียมที่แบบ คือเวลาของทั้งคู่ที่พูดเนี่ยก็พอๆกันเลยนะ
ครับ
อืม
พอเวลานี่แบบโอ้โหแบบใกล้เคียงกันเลย
อืม
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลย
ครับ
ก็คุมได้ดีมากแล้วก็คนตอบเนี่ยก็ ตอบแบบเนื้อๆมี
อืม
อืม
มารยาทนะ
อืม
ไม่เหมือนกับ เวลาที่เขา จะลงเลือกตั้งบางประเทศที่แบบโอ้โห เวลาพูดมีการดีเบตอะไรพิธีกรเหนื่อยเลยจะหมดเวลาแล้วครับจะหมดเวลายังไม่ยอมหยุดพูดเลย แต่เขานี่ก็แบบโอ้โหแล้วสำรวจออกมาเนี่ยนะฮะ 41% เท่ากันเลย
ครับ
เวลาของโอบามาพูดได้มากกว่าแบบ จุดทศนิยมอะ
นิดหน่อยเอง
อืม
นิดหน่อยเองอะโหถือว่าแบบ
อืมเป๊ะมาก
สุดยอดมาก
อืม อย่างบางประเทศที่คุณหนกบอกนี่ต้องเอานาฬิกามาตั้งเลยใช่ไหม จับเวลาอย่างนั้นนะ
บางประเทศเขาก็ไม่ดีเบตด้วยก็ตามหาตัวคนหนึ่งเขาไม่ยอมดีเบต
ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใช่ แล้วประเทศนั้นตอนนี้ก็มีอะไรบันได5ขั้นอะไรจมล้มรัฐบาลอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกันบันได5ขั้น ล้มรัฐบาล
ช่วงหน้าช่วงหน้า
ช่วงหน้าไม่รู้คุณบรรจงจะพูดป่ะนะ
ครับ นี่ผมจริงๆผมจะต่อเรื่องนี้นิดหน่อยอ่ะ
ดูมา เอาสิเอา
เห็นบอกไปต่างประเทศก็เลยว่าจะคุยเรื่องเว็บไซต์แมคโดนัลด์ถูกแฮ็ก
โอ้เอาไว้ช่วงหน้าแล้วกัน
อ๋อ
เออ
เกินเวลาเดี๋ยวไว้ช่วงหน้าแมคโดนัลด์ถูกแฮ็ก อันนี้ก็สำคัญ
ไม่เอาแล้วเอา5ขั้นดีกว่า
อะไรแล้วแต่
เอา5ขั้น
โอ้ยโลเลจังเว้ย
ช่วงหน้าช่วงหน้า
พักสักครู่
ครับ